ดวงประจำวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ มีความสุข มีความสมหวัง มีความมั่นคง มีความรื่นเริง มีพรดีๆ ที่ท่านจะได้รับนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ หรือว่าวันไหนดีอย่างไร เรามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 พี่น้องที่เข้ามาดูมาชมก็ขอความกรุณา โปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพราะว่า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ดูเอาเลือกเอา แล้วก็ยึดแนวทางที่ดีสำหรับท่านไปปรับใช้ดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันได้เลยนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้มีรายรับมีรายได้ ยังมีนะครับมาจากความรู้ความสามารถมาจากอาชีพเสริมมาจากประสบการณ์พิเศษนะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นๆ เรื่องของความรักเรื่องของสุขภาพอาจจะมีปัญหา รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่ 1 เป็น 8 เหรียญนะครับ เรื่องของการเงินที่เชื่อมโยงกับเรื่องของความรู้ความสามารถประสบการณ์พิเศษพิเศษนะครับ วันนี้พี่น้องชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้รับเงินขึ้นมานะครับ จากอาชีพเสริมนะวันเสาร์อาทิตย์หยุดงานอยู่ที่บ้านทำอาชีพเสริมได้สบายๆแล้วก็จะมีรายรับหมุนเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับ หรือไม่ท่านก็จะมี ชื่อเสียง มีสิ่งดีๆจากงานที่อาศัยความรู้ความสามารถพิเศษทำในช่วงนี้นะครับ ประสบการณ์ก็ดีความรู้เฉพาะทางก็ดีก็จะส่งผลให้ท่านมีอาชีพที่รองลงมา แล้วก็สร้างรายได้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ถ้วยนะครับเรื่องของอารมณ์จิตใจความใฝ่ฝันการรอคอยความรักที่อาจจะยังมีปัญหาไม่เติมเต็มไม่สมบูรณ์การรอคอยความรักอาจจะยังต้องทอดระยะเวลาออกไปหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราปรารถนามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะครับก็ขอให้แยกแยะขอให้คิดให้สบายๆดีกว่านะครับบางทีบางอย่างที่เราได้มาหรือว่าเกิดขึ้นมามันอาจจะมีคุณค่าไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนมุมมองบ้างแล้วท่านก็อาจจะเห็นสิ่งที่ดีๆจากสิ่งที่เราคิดว่ามันแย่ก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น4ดาบ4ดาบคือเรื่องของสุขภาพที่ อยู่ในช่วงเวลาของการรักษาตัวอยู่ที่การฟื้นฟูนะครับวันนี้อาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักหรือว่าไม่มีอะไรที่มันจะชวนให้ตื่นเต้นเท่าไหร่อยู่ในช่วงของการพักผ่อนสบายๆนะครับใครที่มีปัญหาสุขภาพก็ดูแลค่อยๆฟื้นฟูนะครับอะไรที่พอรอคอยได้ก็รอไปก่อนไม่เป็นไรนะครับวันนี้อยู่กับครอบครัวอยู่กับบ้านก็ยังสามารถที่จะมีอะไรดีๆอยู่นะครับเอารอคอยอดทนนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น อัศวินเหรียญนะครับคนที่รอคอยเงินมีรายได้นะครับวันนี้มีโชคมีลาภมีการเงินเข้ามาจำนวนที่น่าพอใจทีเดียวนะครับจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทอง สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้การงานที่อาศัยความรู้ความสามารถพิเศษงานเสริมอาชีพเสริมนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีรายรับมาจากส่วนนี้ไม่น้อยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ยังมีชื่อเสียงมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนดีขึ้นจะทำให้ท่านมีโอกาสดีๆทั้งด้านของการเงินจากอาชีพสำรองอาชีพเสริมนะครับเรื่องของความรักวันนี้อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ไม่เติมเต็มนะครับรอคอยอดทนนะครับหรือไม่ก็อาจจะยังมีปัญหาที่ยังไม่สามารถที่จะจูนอารมณ์ปรับความเข้าใจเข้าหากันได้นะครับเรื่องของสุขภาพอดทนรอคอยนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับท่านจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงในเร็วๆนี้นะครับส่วนแนวทางทิศทางโชคลาภมีเงินเข้ามานะครับมีรายรับมีรายได้ที่น่าพอใจคนที่รอคอยเงินจะสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีการเดินทางนะครับอาจจะออกต่างจังหวัดไม่ว่าจะไปพักผ่อนไปทำธุรกิจหรือว่าไปทำงานสะสางงานนะครับมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานด้วยนะครับสิ่งที่องค์ประกอบสำคัญคือการเรียนรู้การเข้าใจบทเรียนต่างๆการทำบุญการยึดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดแนวทางที่ดีเป็นที่พึ่งแล้วท่านก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆตามมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น ชาริออตนะครับมีการเดินทางเป็นนักรบเป็นนักต่อสู้นะครับวันนี้ชาววันจันทร์จะเดินหน้าต่อไปแก้ไขปัญหาแม้ว่าเราไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ว่างานของท่านคือการเปลี่ยนแปลงคือการติดตามงานคือการแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็อาจจะมีอุปสรรค ไม่ได้หยุดนะครับเป็นวันหยุดก็จริงแต่ว่าท่านอาจจะต้องสะสางงานนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งหรือไม่ท่านก็มีความจำเป็นมีเรื่องต้องเดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลวันเสาร์อาทิตย์วันคริสต์มาสนะครับอันนี้เป็นช่วงของการเดินทางอาจจะทำงานสะสางงานหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นไพ่พระฤาษีนักบวชนะครับอันนี้เชื่อมโยงกับเรื่องของศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียนรู้เข้าใจบทเรียนสามารถที่จะทำอะไรดีๆก็ได้นะครับเพื่อยกระดับตัวเองให้เข้าใจปัญหาต่างๆได้หรือไม่ก็อาจสวดมนต์ภาวนาทำบุญเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จะส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมให้ความช่วยเหลือเป็นผู้จุดแสงสว่างประกายชีวิตหรือไม่ก็เป็นประกายของความหวังเวลาเราเจออุปสรรคก็จะมีการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับนี่คือส่วนที่ดีอธิษฐานตั้งใจขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือแล้วท่านก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆตามมานะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเรื่องของการเงิน1เหรียญรายรับรายได้ดีน่าพอใจนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ ชาววันจันทร์นะครับขออภัยวันนี้รายได้การเงินที่ดีนะครับคนที่รอคอยเงินยังมีโอกาสดีๆที่จะได้รับเงินเข้ามาจากส่วนอื่นตามมาน่าพอใจนะครับเปิดประตูของการเงินไว้รอเปิดกระเป๋าไว้รอแล้วกระเป๋าของท่านจะตุงนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสข้อแนะนำแนวทางของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรเป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือการอาจจะไม่เร่งรุดไม่ก้าวหน้าในเรื่องของความรักนะครับอาจจะรอคอยอดทนนิดนึงอาจจะมีปัญหาบางอย่างหรือไม่ก็อาจจะมีความรอบคอบคิดนู่นนี่นั่นอะไรจิปาถะนะครับอันนี้เป็นส่วนที่อาจจะเป็นเรียกว่าอุปสรรคก็ได้หรือว่าเป็นความละเอียดความรอบคอบก็เป็นไปได้แต่รวมแล้วว่าท่านยังต้องรอคอยเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะครับสรุปดวงของคนที่ เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การงานมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือไม่ก็จะต้องสะสางปัญหาต่างๆเพื่อให้งานของท่านรุดหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงนะครับอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งในการที่จะสร้างงานหรือว่าสะสางงานนะครับถ้ามีการเรียนรู้เข้าใจบทเรียนต่างๆของชีวิตมีโอกาสที่จะได้ทำบุญนะครับยกระดับพัฒนาตัวเองเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆตามมาด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเรียนรู้เข้าใจบทเรียนต่างๆของชีวิตก็จะช่วยให้ท่านได้พบทางออกเวลาเจอปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคนะครับเส้นทางของการเงินเริ่มดีขึ้นรายรับน่าพอใจนะครับแต่ว่าโอกาสของความรักยังไม่เติมเต็มยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงท่านเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดีมากๆนะครับดวงดีมีจุดเด่นมีทรัพย์สินมีความมั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเยี่ยมแล้วก็มีโอกาสได้รับโชคลาภข่าวสารดีๆเข้ามาด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็นสเตรงนะครับอันนี้ความเข้มแข็งความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิต พี่น้องชาววันอังคารนะครับสุภาพสตรีวันนี้ได้รับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำนะครับอาจจะเป็นในชุมชนในองค์กรหรือว่าในที่บ้านของท่านด้วยนะครับเพื่อเดินหน้าต่อไปเพื่อสะสางงานเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นบทบาทหนึ่งของท่านซึ่งท่านก็จะทำได้ดีเยี่ยมด้วยนะครับวันนี้มีประสบการณ์มีความรู้พร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาและพร้อมที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น1ถ้วยเป็นเรื่องของบรรยากาศพี่น้องชาววันอังคารครับวันนี้ยังมีบรรยากาศที่ดีๆด้วยนะครับจะทำอะไรเป็นกิจกรรมเพื่อความรื่นเริงความสนุกสนานความแจ่มใสนะครับวันนี้บรรยากาศดีเยี่ยมนะครับจะทำอะไรก็มีส่วนที่ดีมีความสุขนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นไพ่จักรพรรดินีนะครับดวงของคนที่ จะสมหวังจะสำเร็จจะมีความมั่นคงในสิ่งที่ท่านปรารถนาและรอคอยงานดีเยี่ยมนะครับการเงินสุดๆนะครับวันนี้มีรายรับเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสร่ำรวยมีเงินไหลมาเทมาส่วนเรื่องของความรักก็สมบูรณ์แบบลงตัวนะครับเข้าใจเห็นใจกันคนที่รอคอยความรักก็จะดีมากนะครับวันนี้ได้รับบทบาทของแม่บ้านแม่เรือนเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้ดูแลลูกน้องบริวารเยอะแยะไปหมดนะครับรวมทั้งดูแลทรัพย์สินเงินทองด้วยนะครับพี่น้องที่เป็นสุภาพสตรีชาววัน อังคารนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับเป็น Judgment นะครับวันนี้มีพรวิเศษนะครับพรวิเศษพรดีๆเหมือนว่าพรปีใหม่พรวันคริสต์มาสนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับได้รับข่าวดีได้รับเรื่องราวที่ดีๆได้รับสิ่งที่ดีตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่เติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงที่ดีเยี่ยมการเงินก็จะดีตามมาด้วยความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะมีเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับอธิษฐานขอได้รับพรได้พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับดวงของคนที่มีความเข้มแข็งก้าวหน้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้สบายๆรับบทบาทของผู้นำนะครับโดยเฉพาะท่านสตรีนะครับวันนี้รับบทบาทของคนเป็นผู้นำในครอบครัวในชุมชนในที่อยู่นะครับแก้ไขปัญหาสะสางเรื่องราวต่างๆดีเยี่ยมนะครับวันนี้โอกาสของการงานการเงินความรักดีมากๆนะครับการเงินมีความร่ำรวยมีเงินเข้ามาเยอะๆจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศสนุกสนานร่าเริงสุดๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับนอกจากนี้ยังมีโชคลาภมีข่าวดีๆได้รับพรได้รับคำสั่งได้การแต่งตั้งได้การดูแลยกย่องเชิดชูอะไรต่างๆดีเยี่ยมนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของ การแก้ไขปัญหารวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้มีเรื่องของสุขภาพเรื่องปัญหาต้องแก้ไขเรื่องการเงินที่บริหารจัดการนะครับแต่ว่ารายละเอียดหรือว่าโอกาสต่างๆก็ยังมีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น10ดาบนะครับเรื่องของ สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับพี่น้องชาววันพุธครับวันนี้ดูแลสุขภาพป้องกันไว้ก่อนดีกว่าคนที่มีเรื่องของปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังจะไปไหนจะทำอะไรก็ขอให้มีความรอบคอบระมัดระวังดูแลสุขภาพป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชาดาบมีปัญหามาปัญญาก็เกิดสติปัญญาก็มานะครับแต่ว่าท่านจะมีเรื่องต้องแก้ไขต้องจัดการต้องสะสางเพื่อให้งานของท่านเพื่อให้วิถีชีวิตของท่านเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับก็อดทนนะครับใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาเยอะมากกว่าอารมณ์ดีที่สุดนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ 3นะครับเป็นเรื่องของการเงิน7เหรียญนะครับวันนี้มีรายรับมีรายได้ยังอยู่ในความมั่นคงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าท่านก็คงมีรายจ่ายรออยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ สิ่งจำเป็นคือการบริหารการจัดการการดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการบริหารการเงินนะครับนั่นคือความจำเป็นเพราะว่าท่านคงจะมีรายจ่ายรออยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น4ไม้เท้าโอกาสดีนะครับโชคดีมีการเริ่มต้นที่ดีมีการเติบโตพัฒนาการที่ดีในเรื่องของการงานคนทำงานประจำท่านมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากขึ้นนะครับมีตำแหน่งมีอะไรที่ดีขึ้นหรือไม่คนที่รอคอยงานนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคทางด้านของการงานได้งานทำในช่วงนี้นะครับการเงินก็จะดีนะครับรายรับต่างๆผลตอบแทนอะไรต่างๆก็จะตามมาน่าพอใจนะครับความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีเข้าใจกันพูดคุยกันตกลงกันได้นะครับนี่คือเรื่องของโชคของลาภของโอกาสดีๆที่กำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นักยุ่งเหยิงซับซ้อนมีกลไกต่างๆมากมายทีเดียวนะครับชวนให้ปวดหัวไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะรับมือและแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้ผ่านไปได้นะครับระมัดระวังเรื่องของสุขภาพจะเป็นการดีที่สุดด้วยนะครับส่วนเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีการบริหารการจัดการการดูแลมีรายรับและก็มีรายจ่ายนะครับวันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับโอกาสของท่านในการที่จะมีความมั่นคงมีงานทำมีรายได้ขึ้นมามีผลประกอบการที่ดีมีค่าตอบแทนต่างๆตามเข้ามาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักท่านก็จะมีโอกาสสวยสดงดงามต่อจากนี้ไปมีความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้สภาพของการงานการเงินปัจจัยสี่สิ่งภายนอกทั้งหลายทั้งปวงยังอยู่ใน ช่วงเวลาที่ดีนะครับงานดีเงินดีสิ่งต่างๆรอบข้างยังดีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะขาดสิ่งที่เป็นปัจจัยภายในนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็นราชินีถ้วย ราชินีถ้วยคือความมั่นคงความสมบูรณ์ดีนะครับในเรื่องของการงานงานดีอยู่ในความมั่นคงมีงานใหม่มีงานเก่ามีการที่เริ่มต้นเติบโตและก็จะมีความสมบูรณ์ดีนะครับมีความก้าวหน้ามั่นคงรักษาสภาพได้ดีมากๆเรื่องของการเงินก็ยังมั่นคงอยู่นะครับรายรับดีเยี่ยมนะครับ ทรัพย์สินเงินทองมีพร้อมนะครับปัจจัยสี่บ้านที่ดินรถยนต์ยังมีความพร้อมสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดก็คือเรื่องของปัจจัยภายในความรักยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สมหวังอาจจะต้องรอคอยคนรักของท่านอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศอยู่ห่างไกลกันหรือไม่ก็อาจจะอยู่คนละความคิดนะครับอาจจะยังไม่ลงรอยกันเท่าไหร่นักในช่วงเวลานี้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น4ถ้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความหงุดหงิดน่ารำคาญประมาณนั้นนะครับจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเจอเรื่องมันขุ่นข้องหมองใจวันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราจะต้องแก้ที่ตัวเรานะครับเรื่องบางเรื่องบางอย่างนะครับเราไปเครียดเกินไปคงจะไม่ดีนะครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้แล้วโอกาสที่ท่านจะมองเห็นโลกเป็นสดใสสวยงามก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับอันนี้งานนะครับเจาะจงไปที่งานงานมีความมั่นคงยังมีความก้าวหน้าดีคนที่เป็นลูกน้องยังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือคนที่เป็นเจ้านายก็ยังมีโอกาสรักษาระดับมาตรฐานคุณภาพของการงานได้ดีนะครับสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานมากๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้มีโชคมีลาภนะครับเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการที่ท่านจะชอบจะทำจะรับกับสิ่งนั้นหรือไม่นะครับวันนี้โดยภาพรวมแล้วท่านมีความรู้ความสามารถเป็นนักคิดเป็นผู้อย่างรู้เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันอาจจะพลิกแพลงวิถีชีวิตของท่านก็คือเชื่อมั่นในตัวเองนะครับทำอะไรตามใจชอบทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำไม่สนใจชาวบ้านจะคิดอย่างไรจะแคร์อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับวันนี้งานทำได้ประสบผลสำเร็จมีโชคมีลาภการงานเยอะดีมากๆนะครับมีรายรับจำนวนมหาศาลทีเดียวเพียงแต่ว่าท่านก็ไม่ใส่ใจเท่าไหร่นักนะครับรายรับได้มาจ่ายไปบ้างอะไรบ้างประเด็นความรักก็คือว่าต่างคนต่างเชื่อมั่นต่างคนต่างมีทิฏฐิในตัวเองหรือไม่ก็อาจจะอยู่คนละประเทศก็เป็นไปได้นะครับสรุปแนวทางโชคลาภของท่านคืออยู่ที่ท่านจะลงมือทำถ้าท่านลงมือทำแล้วท่านก็จะได้รับในสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงการงานการเงินยังดีเยี่ยมนะครับก้าวหน้ามั่นคงมีสิ่งต่างๆได้มากมายทีเดียวนะครับจะประสบผลสำเร็จในวิชาชีพการงานทำอะไรก็ดีเยี่ยมนะครับเพียงแต่ว่าความรักอาจจะยังต้องรอคอยยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับหงุดหงิดรำคาญใจกับการรอคอยอยู่บ้างนะครับโอกาสของโชคของลาภอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับวันนี้ลงมือทำแล้วท่านก็จะได้รับผลประกอบการที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องที่เกิดใน วันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงท่านวันนี้เป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับมาดูกันได้เลยครับ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้งานยังดีนะครับพูดถึงงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีงานใหม่ๆเข้ามามีการแข่งขันกันก็จริงแต่ว่าท่านจะเป็นผู้ประสบผลสำเร็จนะครับสิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของ ความขัดแย้งการทะเลาะความใจร้อนหรือว่าภาระพันธกิจบางอย่างที่ผูกพันเราอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น3ดาบนะครับ3ดาบคือความใจร้อนนะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้อารมณ์หงุดหงิดบ่อยด้วยโกรธง่ายด้วยนะครับใครพูดอะไรไม่เข้าหูพร้อมที่จะทะเลาะพร้อมที่จะไฟตลอดเวลาเลยนะครับใจเย็นๆดีกว่านะครับวันนี้จะคิดจะทำอะไรขอให้ ใจเย็นๆมีเหตุที่มีผลนับ1ถึง100จะเป็นการดีที่สุดนะครับในการติดต่องานนะครับก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสารอาจจะเกิดข้อผิดพลาดก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งความขัดแย้งการทะเลาะกันก็อาจจะมีถ้าเผื่อว่าเราไม่ใจเย็นนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น เรื่องของการงานนะครับ7ไม้เท้าโอกาสของท่านที่จะเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในเส้นทางของการงาน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับการแข่งขันมีสูงวันนี้แต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายท่านจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าทำงานส่วนตัวนะครับมีงานเข้ามานะครับมีงานใหม่ๆด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ดาบ8ดาบคือเรื่องของพันธะภาระข้อผูกพันที่มันยังผูกเราไว้อยู่นะครับเราอาจจะหงุดหงิดรำคาญใจไม่พอใจอยากจะสลัดให้พ้นจากเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันยังไปไหนไม่ได้พอไปไหนไม่ได้เราก็ต้องย้อนกลับมาเผชิญหน้ากับความจริงค่อยๆแก้ดีกว่านะครับรวมทั้งความอึดอัดใจความทุกข์ทรมานกับเหตุการณ์บางอย่างรวมทั้งปัญหาของสุขภาพก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับค่อยๆแก้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เป็น10เหรียญนะครับวันนี้มีโชคมีลาภมีการเงินดีเยี่ยมนะครับคนที่รอคอยเงินจะสมหวังรายรับรายได้จากการประกอบการการค้าขายการตกลงธุรกิจวันนี้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับน่าชื่นใจถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะครับรายรับดีนะครับครอบครัวดีงามเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอันนี้มีโชคมีลาภมีสิ่งที่ดีๆจะตามมานะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการงานมีโอกาสก้าวหน้ามั่นคงขึ้นนะครับมีงานใหม่ๆมีงานเก่าทำตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ติดต่อกับใครจะทำอะไรก็ตามนะครับวันนี้ขอให้ใจเย็นๆเพราะว่ามันมี ความใจร้อนอยู่ในตรงนั้นนะครับมีโอกาสทะเลาะขัดแย้งกันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับใจเย็นๆดีกว่ารวมทั้งปัญหาบางอย่างสะสางยังไม่เสร็จค่อยๆแก้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยุ่งยากลำบากใจขนาดไหนก็ตามนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพตัวเราหรือว่าคนใกล้ชิดก็เป็นสิ่งหนึ่งในวงจรชีวิตที่เราจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์มีโอกาสดีมีโชคมีลาภมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ต้องเรียกว่าวันสมหวังวันแห่งความสุขสมหวังวันดีๆของชีวิตวันที่การรอคอยอะไรก็จะเป็นเรื่องจริงนะครับวันนี้สิ่งที่ปรารถนาจะเติมเต็มเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของคนที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเริ่มต้นจาก2ถ้วยนะครับ2ถ้วยคือความสมหวังในเรื่องของความรัก วันนี้บรรยากาศดีๆบรรยากาศของความรักคุยกันเข้าใจกันมีอะไรมีปัญหาอะไรแก้ไขได้สบายๆพบเจอหน้ากันวันนี้นะครับมีแผนงานดีๆมีเรื่องราวที่ดีๆเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับมีโอกาสที่จะสมหวังมากๆประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น3ถ้วยนะครับมีงานเลี้ยงสบายๆด้วยนะครับไม่ว่าจะไปตรงไหนดีงามนะครับมีงานที่ดีเยี่ยมสำเร็จเข้ามามีการเงินที่ตามเข้ามาด้วยนะครับและก็มีความรักที่เติมเต็มเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้เลี้ยงส่งเลี้ยงฉลองเลี้ยงต้อนรับได้สบายๆนะครับมีความสุขมากๆนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับก็ยกระดับเข้ามาอีกนะครับเป็น10หรือ10ถ้วยนะครับวันนี้สุดๆในสิ่งที่เราเรียกว่าการรอคอยสมหวังมากๆนะครับงานของท่านเต็มที่ได้รับความสำเร็จได้รับความสมหวังนะครับการเงินมีโบนัสมีค่าตอบแทนมีอะไรตามเข้ามาเยอะแยะทีเดียวนะครับความรักวันนี้ก็มีงานมงคลดีๆเข้ามาด้วยนะครับบางคนก็จะมี สิ่งดีๆตามมานะครับมีชีวิตรื่นเริงสดใสมากๆนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เติมเต็มเข้ามานะครับงานดีเงินดีความรักลงตัวมีงานเลี้ยงมีความสนุกสนานมีความร่าเริงสดใสเข้ามาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางทิศทางของคนที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับเป็น1ไม้เท้านะครับเริ่มต้นใหม่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามวันนี้การรอคอยของท่านจะสมหวังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆสำหรับคนที่รอโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆหรือไม่การเริ่มต้นความรักนะครับวันนี้สิ่งดีๆที่ท่านรอคอยกำลังจะเป็นความจริงนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของความสำเร็จความสมหวัง ในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับบรรยากาศดีๆบรรยากาศของความสนุกสนานความร่าเริงงานเลี้ยงการฉลองอะไรต่างๆวันนี้อยู่เต็มที่นะครับท่านจะได้รับโอกาสนั้นมีความเติมเต็มมีความสมบูรณ์ดีมากๆนะครับรวมทั้งโอกาสที่จะตามมาสิ่งใดที่ท่านรอคอยท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตด้วยนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับดูกันเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดและก็ขอให้ใช้วิจารณญาณควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆการงานการเงินความรักความสุขสมหวังนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ